มาดู คลิปนี้มาชำแหละ3ตัวบนนะครับ จากสูตร นี่5ตัวมา3ตัว มาครบ3ตัวนะครับ69025นะครับ ว่างวดนี้จะ ชำแหละออกมาแล้วได้45ชุดนะครับ45ชุด จาก125ชุดนะครับ45ชุด ก็มี662นะครับ692 602แล้วก็652นี่ครับ ก็มา962 992 902 952มาหลักร้อยหลักศูนย์ 0 6 2 0 9 2 0 0 2 0 5 2นะครับ ในกรณีที่วิ่ง2นะครับ ถ้า2มา ก็จะตัดตามสูตรเหมือนงวดที่แล้วนะครับ นี่2 6 2 2 9 2 2 0 2 2 5 2 5 6 2 5 9 2 5 0 2 5 5 2นะครับ ถ้า2หลุดก็ มีโอกาสที่9จะมานะครับ หรือไม่ก็มาทั้ง2ตัว 9229 นี่น่าลุ้นครับงวดนี้ ต่อไปครับ6 2 6 6 2 9 6 2 0 6 2 2แล้วก็6 2 5นี่ครับก็ไล่ไปตั้งแต่นี่เลยครับ มาครับ9มันมี45ชุดครับ9 2 6 9 2 9 9 2 0 9 2 2 9 2 5เนี่ยไปก็0 2 6 0 2 9 0 2 0 0 2 2 0 2 5 2 2 6 2 2 9 2 2 0 2 2 2 2 2 5ต่อไป5 2 6 5 2 9 5 2 0 5 2 2 5 2 5โอเคนะครับครบ45ชุดครบนะครับนี่ครับชำแหละออกมาแล้วจาก125ชุดนะครับเหลือ45ชุดนะครับใครจะตัดเล่น2ตัวก็ได้นะครับจะมี6 2 2 6 9 2 2 9 0 2 2 0 5 2 2 5แล้วก็22นะครับนี่นะถ้าใครไม่ชอบ3ตัวก็ตัด2ตัวเล่นได้เลยนะอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแอดเซียนเลขเด็ดนะครับ งวดวันที่1 กุมภานะครับ วิ่ง2นะครับ วิ่ง2รอง9แต่ ส่วนตัวชอบ 9229ครับวันนี้ 9229ครับ นี่ฮะ 9229 จุดนี้เลย มาไล่ดูนะครับ เดี๋ยวจะ ให้ดูชัดๆนะครับ ให้ดูชัดๆนะครับนี่ฮะ เซียนเลขเด็ดนะครับ วิ่ง2นะครับ วิ่ง2รอง9นะครับ เนี่ย ให้ดูชัดๆเลยฮะ45ชุดนะครับ45ชุด เซียนเลขเด็ดครับ เซียนเลขเด็ด กดติดตามไว้นะครับ วิ่ง2ถ้า9มา เราก็เอา นี่เลยครับถ้า9มาเราก็ นี่ครับ สูตรนี้เลยนี่ช่องนี้ครับช่องนี้ ถ้า9มานะครับถ้า2ไม่มา เราก็เอา วิ่ง9ก็ช่องนี้เลยครับทั้งช่องนะครับ เนี่ย ช่องนี้แล้วก็ช่องนี้ครับ ถ้า9มาก็45ชุดเหมือนกัน นี่ครับ นี่ ช่องนี้นะครับ แล้วก็ช่องนี้ครับ โอเคครับเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ